สงครามปีศาจโจรสลัดสยองโลก เรื่องราวสุดลุ้นระทึกในภาคที่ 2 เริ่มต้นที่เช้าวันหนึ่งที่ฝนกระหน่ำตกลงมาอย่างหนัก เราจะมาอยู่กับอลิซาเบธสวอน เดิมทีแล้ววันนี้เธอจะได้แต่งงานกับวิลเทอร์เนอร์ แต่ยังไม่ทันได้เข้าพิธีวิวาห์ลอร์ดคัตเตอร์ก็ได้นำทหารเข้ามาจับตัววิล รวมถึงเจ้าสาวอลิซาเบธเองก็โดนไปด้วย ผู้ว่าสวอนพอเห็นลูกโดนจับก็เลยหยิบหมายจับออกมาอ่าน ในเอกสารได้ระบุว่าทั้งสองโดนจับในข้อหาปล่อยตัวนักโทษอย่างแจ็คสเปโร่ให้หนีไป และโทษที่พวกเขาจะได้รับนั่นก็คือการประหารสถานเดียวเท่านั้น ฉากต่อมาตัดมายังที่คุกแห่งหนึ่งที่อยู่ใจกลางมหาสมุทร คุกแห่งนี้เป็นสถานที่ที่ขึ้นชื่อเรื่องความป่าเถื่อน ผู้คุมชอบฆ่านักโทษราวกับพวกเขานั้นเป็นแค่สัตว์ แถมยังนำร่างนักโทษที่ตายยัดใส่หีบแล้วโยนลงไปในทะเล โดยไม่มีการทำพิธีเพื่อให้ดวงวิญญาณไปสู่สุคติ ทว่าสิ่งที่อยู่ในโลงคราวนี้กลับไม่ใช่คนตายเพียงอย่างเดียว เมื่อกัปตันแจ็คสเปโร่พังฝาโลงมุดออกมาจากที่ซ่อน แจ็คใช้โลงศพหลังนี้แทนเรือ แล้วค่อยๆพายจนมาถึงเรือแบล็คเพิร์ลที่จอดอยู่กลางทะเล ซึ่งความจริงแล้วการที่แจ็คออกมาจากคุกมันคือภารกิจที่แจ็คต้องเข้าไปหาใครบางคนที่โดนขังอยู่ในคุกแล้วสิ่งที่แจ็คได้กลับมาก็คือรูปวาดกุญแจปริศนาอันหนึ่ง กุญแจดอกนี้มันน่าจะใช้เปิดสมบัติอะไรบางอย่างที่แสนมีค่า แม้ว่ายังไม่รู้จะไปหามันที่ไหน แต่หากได้กุญแจอันนี้เมื่อไหร่ มันอาจสามารถนำทางพวกเขาไปหาขุมสมบัติที่ซ่อนอยู่ได้ กลับมาที่เมืองพอร์ตรอยัล วิลก็ได้ถูกพาเข้ามาคุยกับลอร์ดคัตเตอร์ ผู้เป็นเจ้าของบริษัท East India Trading Company ลอร์ดคัตเตอร์เสนอให้วิลออกไปทะเลเพื่อไปหาแจ็ค เจ้าต้องไปเอาเข็มทิศที่แจ็คมาให้ได้ ถ้าทำสำเร็จอลิซาเบธก็จะรอดจากโทษประหารชีวิต วิลพอได้ฟังข้อเสนอนี้ก็ไม่อาจปฏิเสธได้ เพราะไม่งั้นอลิซาเบธคนรักของเขาคงต้องตาย มาดูที่ฝั่งของแจ็ค เขาเองก็กำลังหาสถานที่ต่อไปที่เขาต้องไป แต่เหมือนว่าแจ็คก็ยังไม่รู้ว่าจะต้องไปทางไหน นั่งทำงานได้สักพักแจ็คก็ลงไปหาเหล้าที่โกดังมากิน และนั่นเองก็ทำให้แจ็คได้เจอกับบูสแตบหรืออีกชื่อก็คือวิลเทอร์เนอร์พ่อของวิล สภาพร่างกายของบูสแตบมีแต่เปลือกหอยเกาะอยู่บนตัว บูสแตบมาที่นี่เพื่อบอกเรื่องเดวี่โจน ย้อนไปตอนที่ตัวบูสแตบตกลงไปในทะเล เขาถูกปืนใหญ่ทับอยู่แบบนั้นไม่สามารถไปไหนได้ จะตายก็ไม่ตาย กระทั่งบูสแตบได้รับความช่วยเหลือจากเดวี่โจน ทำให้เขาต้องขายวิญญาณ คอยเป็นทาสให้กับเดวี่โจน100 ปี แกเองก็สัญญากับเดวี่โจนเอาไว้ มันกู้เรือแบ็คเพิร์ลขึ้นมาจากทะเลให้กับเจ้ามันถึงเวลาแล้วที่เดวี่โจนจะต้องการสิ่งตอบแทน หรือถ้าไม่ เดวี่โจนก็จะส่งอสุรกายยักษ์ออกมาตามล่าแกกับแบ็คเพิร์ลพูดจบบูสแตบก็ได้ทิ้งรอยดำไว้บนมือของแจ็คพร้อมๆกับหายตัวไป แจ็คที่รู้ว่ากำลังมีอะไรมาตามล่าตัวเอง เขาก็รีบวิ่งไปบอกลูกเรือให้ตื่นขึ้น เราต้องไปหาชายฝั่งเทียบท่าให้เร็วที่สุด ชายฝั่งที่ไหนก็ได้ เช้าวันต่อมาไม่ไกลจากเรือของแจ็คเท่าไหร่ก็ได้มีเรือขนส่งสินค้าลำหนึ่งที่จู่ๆเหมือนลอยไปชนแนวปะการังตามมาด้วยเสียงคำรามของตัวอะไรบางอย่างไม่นานนักเรือทั้งลำก็ได้จมหายลงไปสู่ก้นทะเลดูท่าสิ่งที่กำลังไล่ตามแจ็คอยู่มันคงไม่ใช่อะไรเล็กๆแน่ ตัดมาที่ฝั่งของวิลหลังจากรับข้อเสนอของลอร์ดคัตเตอร์วิลก็ได้ไปสั่งลาอลิซาเบธคนรักของตนแน่นอนว่าการจะไปหาแจ็คมันคงไม่ง่ายมีทางเดียวคือต้องไปที่เกาะทอทูก้าเท่านั้นฉากต่อมาตัดมายังที่เกาะทอทูก้าวิลก็ได้เข้ามาถามทุกคนว่ามีใครเห็นแจ็คบ้างไหมวิลคุยกับหลายคนบนเกาะจนได้เจอกับชายคนหนึ่งที่เขากำลังเตรียมของขึ้นเรือชายคนนี้บอกว่ามีเรือลำหนึ่งที่มีใบสีดำเกยตื้นอยู่บนเกาะแห่งหนึ่งทางใต้ไม่รู้เหมือนกันว่าแจ็คอยู่ที่นั่นไหมเจ้าต้องลองไปดูเองวิลพอได้ยินเรื่องเกี่ยวกับเรือแบ็คเพอร์เขาก็เลยตกลงขึ้นเรือไปกับเรือขนส่งลำนี้ไม่นานนักวิลก็มาถึงยังเกาะที่มีเรือสีดำเกยตื้นปรากฏว่ามันคือเรือแบ็คเพอร์จริงๆแต่พอวิลจะขอให้พวกเขาพายเรือไปส่งลูกเรือก็ดันพายมาส่งแค่ครึ่งทางทำให้วิวต้องว่ายน้ำขึ้นไปบนเกาะด้วยตัวเองดูท่าบนเกาะแห่งนี้คงมีอะไรที่ลูกเรือกลัวแน่ๆแล้วพอเดินมาเช็คที่ตัวเรือปรากฏว่าบนเรือก็ไม่มีใครอยู่เลยสักคนวิวก็เลยลองเดินเข้าไปในป่าแล้วนั่นเองก็ทำให้วิวได้เจอกับนกแก้วของลูกเรือแจ็ควิลจึงรู้ทันทีว่าเขามาถูกที่แล้วไม่นานหลังจากเดินตามรอยเท้าของคนที่ผ่านทางมาก่อนจู่ๆวิวก็เดินไปเหยียบใส่กับดักเถาวัลย์ที่วางดักอยู่บนพื้นนับหนึ่งไม่ถึงสามคนป่ามากมายก็แสดงตัวออกมาจากที่ซ่อนตัวทำให้ในเวลาต่อมาวิวก็เลยถูกจับมัดหิ้วขึ้นบ่าอย่างกับหมูตัวหนึ่งวิวถูกพาเข้ามาในหมู่บ้านที่เต็มไปด้วยคนป่าอีกหลายสิบชีวิตและใจกลางของผู้คนเหล่านั้นปรากฏว่าก็ได้มีแจ็คสเปโร่ที่กำลังนั่งเป็นหัวหน้าเผ่าแจ็คพอเห็นหน้าวิวก็ตกใจไม่น้อยที่ได้มาเจอกันที่นี่วิวเองก็พยายามจะขอให้แจ็คช่วยด้านแจ็คที่เหมือนจะอยากช่วยก็เลยบอกให้พวกคนป่าว่ามันตัวเล็กมากเอามันไปขุนให้อ้วนก่อนแล้วค่อยเอามากินตัดมาดูที่ฝั่งของอลิซาเบธระหว่างที่เธอถูกขังอยู่ในเรือนจำผู้ว่าสวอนก็ได้แอบเข้ามาช่วยลูกสาวให้หนีออกไปจากเมืองทว่าพอไปถึงที่ท่าเรืออัศวินของลอร์ดคัตเตอร์ก็ดันมาดักรออยู่ก่อนแล้วทำให้ผู้ว่าสวอนไม่สามารถหนีไปขึ้นเรือได้แถมพวกทหารก็ยังแห่มาจับตัวอลิซาเบธไปอีกด้วยทว่าพอเปิดดูในรถม้าอลิซาเบธก็ดันหายตัวไปแล้วฉากต่อมาตัดมายังห้องทำงานของลอร์ดคัตเตอร์อลิซาเบธก็ได้ใช้ปืนขู่บังคับให้คัตเตอร์เซ็นลงเอกสารของแจ็คซาหากแจ็คมีใบราชสารนี้เขาก็ไม่ต้องกลัวว่าจะโดนจับอีกต่อไปลอร์ดคัตเตอร์เองที่รู้ว่าอลิซาเบธกำลังจะไปตามหาแจ็คกับวิลเขาก็เลยยอมเซ็นชื่อลงเอกสารตามที่อลิซาเบธต้องการส่วนอลิซาเบธพอได้เอกสารมาแล้วเธอก็รีบหาเรือเพื่อตามไปที่ทอร์ทูก้าทันที ฉากต่อมาเราจะมาอยู่กับราเกตตี้และพินเทลสองคู่หูลูกเรือแบ็คเพอร์หลังจากทั้งสองหนีออกมาจากคุกในเมืองได้พวกเขาก็บังเอิญพายเรือพาน้องหมามาเจอกับเรือแบ็คเพอร์สภาพของเรือนั้นยังดูสมบูรณ์นี่มันโชคหล่นทับชัดๆสองคู่หูก็เลยตกลงจะช่วยนำเรือออกสู่ทะเลอีกครั้งส่วนสาเหตุที่เรือมาอยู่ที่นี่ก็ไม่ต้องไปสนใจหรอกมาดูที่ฝั่งของวิลกันบ้างหลังจากถูกนำมาขังรวมกับพวกกิฟก็ได้บอกความจริงกับวิลว่าแจ็คถูกพวกคนป่ายกขึ้นเป็นเทพทว่าเทพของพวกมันไม่ใช่เอาไว้บูชาแต่มันจะกินแจ็คทั้งตัวเลยต่างหากวิลพอรู้ว่าแจ็คกำลังจะตายเขาก็เลยพยายามหาหนทางรอดออกไปจากที่นี่ทว่าการจะออกไปมันก็คงไม่ง่ายเพราะตอนนี้กรงขังมันถูกแขวนอยู่กลางหน้าผาตัดมาที่ฝั่งของแจ็คสเปโร่ตอนนี้พวกคนป่าก็กำลังเตรียมท่อนไม้เพื่อใช้สำหรับเผาแจ็คทั้งเป็นแจ็คก็เลยอาศัยจังหวะนี้วิ่งหนีออกไปจากลานกว้างแต่วิ่งมาได้แค่แป๊บเดียวแจ็คก็ถูกจับตัวกลับไปและครั้งนี้เขาก็โดนมัดเชือกเอาไว้เพื่อกันหนีขณะเดียวกันที่ฝั่งของวิลตอนนี้พวกลูกเรือทุกคนก็ช่วยกันโยกกรงขังยักษ์ไปทางหน้าผาพอทุกคนช่วยกันจับเถาวัลย์ได้สำเร็จวิลก็บอกให้ทุกคนช่วยกันออกแรงปีนขึ้นไปด้านบนทว่าปีนได้แค่แป๊บเดียวกรงขังข้างๆก็ดันเจอกับงูพิษและด้วยที่ความตกใจพี่แกก็เลยเผลอออกแรงดีดตัวจนกรงขังมันร่วงตกไปอีกครั้งแต่ด้วยน้ำหนักของกรงที่หนักมากทำให้เชือกเถาวัลย์ด้านบนรับน้ำหนักไม่ไหวเป็นเหตุให้พวกเขาตกลงไปตายด้านล่างส่วนวิวกับกิฟและคนที่เหลือรอดพวกเขาก็ช่วยกันออกแรงดึงเถาวัลย์รีบปีนขึ้นไปด้านบนก่อนที่พวกคนป่าจะแห่กันมาที่นี่ส่วนด้านแจ็คสเปโร่เองที่กำลังจะโดนเผาจู่ๆก็ได้มีเด็กคนหนึ่งวิ่งเข้ามาบอกชาวบ้านว่าคนที่โดนขังกำลังหนีได้แล้วทำให้พวกชาวบ้านรีบวิ่งไปที่กรงขังกันหมดส่วนแจ็คพอได้อยู่คนเดียวเขาก็พยายามขย่มตัวเพื่อให้คานไม้มันเด้งออกมาจากเสาไม้งามจนทำให้แจ็คหลุดออกมาจากเตาเผามรณะได้สำเร็จทว่าการจะปลดเชือกพวกนี้มันคงไม่สามารถทำด้วยตัวของแจ็คเพียงคนเดียวขณะเดียวกันด้านวิวที่ตอนนี้กำลังยกกรงวิ่งหนีพวกคนป่าวิวก็ดันพากันวิ่งตกลงไปที่ลาดเชิงเขาทำให้จากที่วิ่งวิ่งกันอยู่ก็เลยกลายเป็นกลิ้งเหมือนลูกขนุนแทนตัดมาที่ฝั่งของแจ็คเขาเองก็กำลังโดนเมียคนป่าสองคนช่วยกันรุมปาผลไม้ใส่ทำให้แจ็คต้องกระโดดหนีตายลงมาที่หน้าผาโชคอย่างดีที่ด้านล่างมีสะพานคอยรับน้ำหนักแล้วด้วยแรงกระแทกก็เลยทำให้คานไม้มันแตกแจ็คเองก็ร่วงตกลงมาถึงพื้นโดยที่ไม่เจ็บอะไรมากนักตัดมาที่ฝั่งของวิลกับกิฟตอนนี้พวกเขากับกรงขังก็ได้ตกลงมาฟาดใส่ร่องน้ำที่เป็นน้ำตกทำให้พวกวิลสามารถหลุดออกมาจากกรงได้สำเร็จแต่ถึงจะรอดจากกรงขังมาได้แต่พวกชาวป่าก็ยังพากันยิงธนูใส่พวกเขาไม่เลิกทว่าทันใดนั้นเองก็มีเด็กน้อยวิ่งเข้ามาบอกคนป่าว่าเทพของเรากำลังจะหนีไปแล้วพวกคนป่าก็เลยวิ่งพากันไปหาแจ็คทำให้วิวกับกิฟได้โอกาสพาคนที่เหลือวิ่งกลับไปที่เรือแบ็คเพอร์พอวิ่งไปถึงเรือพินเทลก็กำลังเตรียมเรือเสร็จพอดีพวกของวิวจึงรีบปีนกลับขึ้นไปเพื่อหนีออกไปจากที่นี่ทว่าแจ็คนี่สิเรายังไม่รู้ว่าตายไปแล้วหรือยังพูดจบยังไม่ถึง3วิ จู่ๆแจ็คสเปโร่ผู้โด่งดังก็กำลังวิ่งออกมาจากป่าด้วยความเร็วแต่แจ็คก็ดันไม่ได้มาคนเดียวเขาเล่นวิ่งลากพวกคนป่ามาเป็นฝูงแต่พอแจ็ควิ่งกระโดดลงไปในทะเลพวกคนป่าก็หยุดวิ่งพร้อมกับพากันร้องเสียใจแต่พอคนป่าหันหน้าไปเจอกับน้องหมาพวกเขาก็พากันวิ่งตามน้องหมาเข้าไปในป่าส่วนแจ็คหลังจากขึ้นมาบนเรือของตัวเองได้วิลก็เข้ามาบอกว่าอลิซาเบธกำลังจะตายวิลต้องการเข็มทิศนั่นเพื่อไปแลกกับตัวอลิซาเบธแจ็คพอรู้ว่าวิลมาทำไมแจ็คก็เลยยื่นข้อเสนอกับวิลหากวิลสามารถเอากุญแจในภาพวาดนี้มาได้แจ็คก็จะยอมให้เข็มทิศนี้กับวิลมาดูที่ฝั่งของอลิซาเบธกันบ้างตอนนี้เธอก็ได้แอบขึ้นมาบนเรือขนส่งลำหนึ่งโดยการปลอมตัวเป็นผู้ชายแต่เหมือนลูกเรือก็ดันไปเจอชุดตัวเก่าของเธอที่ตั้งใจวางทิ้งเอาไว้ทำให้พวกลูกเรือพากันสงสัยว่าต้องมีผู้หญิงแอบขึ้นเรือของเราแน่ๆฉากต่อมาตัดมาที่เกาะแห่งหนึ่งในคาริเบียนแจ็คก็ได้ทิ้งสมอเรือแบล็คเพิร์ลเพื่อให้เรือพายเข้าไปในเกาะแจ็คต้องเข้าไปเจอใครบางคนเพื่อหาที่อยู่ของกุญแจในรูปวาดระหว่างทางกิฟก็ได้เล่าเรื่องของโจรสลัดที่มีชื่อว่าเดวี่โจนครั้งหนึ่งแจ็คเคยเป็นหนี้โจรสลัดชั่วคนนั้นโดยมีชื่อว่าเดวี่โจนเดวี่โจนนอกจากจะเป็นปีศาจมันยังมีอสุรกายเป็นของตัวเองพวกเราเรียกมันว่าเดอะคาเครนมันเป็นหมึกตัวขนาดใหญ่มากกว่าเรือทั้งลำนี้ซะอีกความโหดร้ายของมันทำให้เรือมากมายจมลงสู่ก้นทะเลมาแล้วนับไม่ถ้วนไม่นานหลังจากพายเรือเข้ามาที่ใจกลางของป่าสถานที่แห่งนี้มีผู้คนอยู่มากมายราวกับเป็นเมืองขนาดย่อมๆพอมาถึงจุดหมายแจ็คก็ได้ขึ้นไปบนบ้านเพื่อเจอกับเทียดามาเธอเคยเป็นอดีตแฟนของแจ็คเทียดามาพอเห็นหน้าแจ็คก็ดีใจมากๆแถมเธอยังเข้าไปทักวิวราวกับว่ารู้จักกันมาก่อนแจ็คพอเห็นว่าเทียดามากำลังจะอยู่กับวิวแจ็คก็เลยพาเทียดามามานั่งคุยกับสิ่งที่แจ็คต้องการแน่นอนว่าของตอบแทนคราวนี้แจ็คจะมอบลิงที่ฆ่าไม่ตายให้กับเธอหนึ่งตัวมันเป็นลิงของอดีตกัปตันบาโบซาจากนั้นวิวก็หยิบรูปวาดกุญแจออกมาให้กับเทียดามาวิวอยากรู้ว่ากุญแจนี้มันใช้เปิดอะไรและมันอยู่ที่ไหนเทียดามาพอเห็นด้วยพลังวิเศษของเธอเธอก็รู้ทันทีว่ากุญแจนี้อยู่บนตัวของโจรสลัดผู้โด่งดังนามว่าเดวี่โจนมันใช้ไขเพื่อเปิดกล่องเล็กๆใบหนึ่งกล่องที่ใส่หัวใจของเดวี่โจนเท่ากับว่าแผนของแจ็คตอนนี้ก็คือต้องหาทางขึ้นไปบนเรือไฟอิงดัชแมนของเดวี่โจนและคนที่จะรับหน้าที่นี้ก็คือวิลก่อนจากกันเทียดามาก็ได้มอบโถใส่ดินให้กับแจ็คเพราะตอนนี้เดวี่โจนยังไม่สามารถเหยียบพื้นดินได้การพกดินเอาไว้ติดตัวอาจใช้รับมือกับเดวี่โจนได้หากใช้มันถูกวิธีนอกจากนั้นแล้วเทียดามาเธอก็ยังชี้ตำแหน่งของเรือไฟอิงดัชแมนให้กับวิลตำแหน่งของมันอยู่ใจกลางทะเลที่ไม่ค่อยมีผู้คนผ่านไป หลายวันต่อมาในที่สุดแจ็คก็ได้แล่นมาเจอเรือไฟอิงดัตแมนที่พังเสียหายเกยอยู่บนโขดหินและก็เหมือนที่แจ็คตกลงไว้กับวิลว่าวิลต้องเป็นคนขึ้นไปบนเรือลำนั้นเพื่อเอากุญแจวิลที่ไม่กลัวตายก็ยอมทำตามแต่ก่อนลงเรือเล็กแจ็คก็ได้บอกอย่างหนึ่งไว้กับวิลว่าถ้าเจ้าโดนพวกมันจับได้บอกพวกมันว่าแจ็คสเปโร่ส่งมาเดวี่โจนอาจไว้ชีวิตเจ้าไม่นานพอวิลขึ้นมาถึงบนเรือปรากฏว่าเรือลำนี้ไม่ใช่ไฟอิงดัสแมนบนเรือมีชาวประมงหลายคนกำลังนั่งสั่นด้วยความกลัวพอวิวจะเข้าไปช่วยจู่ๆก็ได้มีพวกสัตว์ประหลาดโผล่ออกมาจากทุกสารทิศพวกอสูรเหล่านี้เป็นลูกสมุนของเดวี่โจนที่มันได้รับคำสาปชั่วกับชั่วกันทำให้เป็นสัตว์ร้ายวิวที่เคยสู้กับพวกอมนุษย์มาแล้วก็ไม่กลัวเขาชักดาบขึ้นมาสู้ฟันทุกสิ่งที่พุ่งเข้ามาใส่แต่ด้วยจำนวนที่มีมากกว่าวิวก็โดนกำลาบได้ในที่สุดหลายนาทีต่อจากนั้นพวกชาวประมงกับวิวก็ถูกพาตัวขึ้นมาบนเรือไฟอิงดัสแมนและแล้วบุรุษที่มีนามว่าเดวี่โจนก็ได้ปรากฏตัวออกมาใบหน้าของเขานั้นไม่ใช่คนอีกต่อไปแล้วหนวดหมึกเยอะแยะแสดงให้เห็นว่าเดวี่โจนนั้นเป็นหมึกผู้เป็นโจรสลัดอันแสนโด่งดังเดวี่โจนพอเห็นหน้าวิวก็เลยสงสัยว่าทำไมไอ้หนุ่มหน้าหล่อนี่ถึงมาอยู่ที่นี่วิวก็เลยบอกว่าแจ็คสเปโร่ส่งเขามาเพื่อต่อรองเดวี่โจนพอได้ยินชื่อแจ็คก็รู้เลยว่าแจ็คต้องอยู่ที่นี่แน่ๆด้านแจ็คที่กำลังใช้กล้องส่องทางไกลมองจู่ๆเดวี่โจนก็หายตัวมาโผล่อยู่ตรงหน้าแจ็คดูเหมือนว่ากลุ่มโจรสลัดของเดวี่โจนคงมีพลังเคลื่อนย้ายอะไรสักอย่างถึงวาบไปวาบมาได้พอทั้งสองคนเจอกันเดวี่โจนก็ได้กล่าวถึงหนี้ของแจ็คแกได้เรือแบล็คเพร์ลไปแล้วฉะนั้นจำเป็นต้องใช้หนี้แจ็คพอโดนล้อมก็เลยอ้างว่าเจ้าเด็กหนุ่มที่ชื่อวิวนั่นไงคือตัวแทนของข้าใช้เจ้านั่นแทนข้าก็ได้แต่เดวี่โจนก็ไม่ยอมหากแจ็คไม่อยากเป็นลูกน้องของเดวี่โจนแจ็คก็ต้องหาคน100คนมาแทนลบวิวออกไปก็ต้องหาอีก99คนมีเวลาแค่3วันเท่านั้นที่แจ็คจะต้องไปหาคนมาส่งให้ได้หลังจากตกลงกันแล้วเดวี่โจนก็พากันออกไปจากเรือด้านแจ็คที่มีเป้าหมายต้องหาคน100คนเขาก็เลยตั้งใจจะไปที่เกาะทอทูกาที่นั่นมีพวกขี้เมาเยอะจะหาคน100คนคงไม่ใช่เรื่องยากเย็นอะไร ส่วนอลิซาเบธหลังจากแอบขึ้นมาบนเรือเธอก็ได้แกล้งนำเสื้อของตนมาหลอกให้พวกลูกเรือกลัวพอกัปตันเรือมาดูอลิซาเบธก็เลยชี้ลงไปที่พื้นว่าวิญญาณร้ายมันต้องการให้ไปที่เกาะทอทูกากัปตันและลูกเรือที่กลัวผีก็เลยหันหัวเรือไปที่ทอทูกาทันที ขณะเดียวกันด้านแจ็คที่อยู่ในทอทูกานายกิบก็เริ่มรับสมัครคนให้ครบ100ตามที่เดวี่โจนต้องการทว่าหนึ่งในคนที่มาสมัครก็ดันเป็นอดีตผู้การนอริงตันเขาโกรธแค้นแจ็คมากที่ทำให้ตนเองโดนไล่ออกนอริงตันก็เลยตั้งใจจะฆ่าแจ็คทิ้งซะเพื่อทำให้ตัวเองรู้สึกดีขึ้นทว่าทันทีที่นอริงตันชักปืนออกมาผู้คนในร้านก็พากันชักดาบออกมาสู้ราวกับกำลังเต้นรำอลิซาเบธที่เพิ่งจะเข้ามาพอดีก็เลยเห็นนอริงตันกำลังโดนรุมเธอก็เลยเข้าไปช่วยอีกแรงส่วนแจ็คกับกิฟก็รีบเผ่นออกไปก่อนที่จะโดนจับได้สู้กันได้สักพักนอริงตันก็โดนจับไปโยนใส่คอกหมูทำให้อลิซาเบธต้องตามไปช่วยเขาขึ้นมา ตัดมาที่ฝั่งของวิลหลังจากที่อยู่บนเรือของเดวี่โจนวิลก็ต้องรับหน้าที่เป็นแรงงานคอยทำทุกอย่างเหมือนกับทาสและนั่นก็ทำให้วิลได้เจอกับพ่อที่เขาคิดว่าตายไปแล้วสองพ่อลูกที่ได้เห็นหน้ากันก็เลยตกใจจนเผลอปล่อยเชือกทำให้เรือเล็กตกลงมาแต่เจ้าปีศาจถือแส้ก็เลยจะฟาดวิล10 ทีเพื่อเป็นการลงโทษแต่พอพวกมันรู้ว่าสองคนนี้เป็นพ่อลูกกันเจ้าปีศาจก็เลยยื่นหวายให้กับบูสแตบบูสแตบก็เลยต้องทนฟาดแส้ใส่ลูกเป็น10 ทีหลังจากจบการลงโทษบูสแตบก็ได้พาวิวลงมาคุยกันด้านล่างเขาอยากรู้ว่าวิวขึ้นมาทำอะไรบนเรือลำนี้วิวก็เลยหยิบรูปกุญแจออกมาให้ดูบูสแตบพอเห็นก็ไม่รู้เหมือนกันว่ากุญแจอยู่ที่ไหนทันใดนั้นเองที่ผนังด้านข้างตัวเรือจู่ๆก็ได้มีลูกเรือตอนนี้ที่กลายเป็นสาหร่ายไปแล้วพูดขึ้นมาว่ากุญแจดอกนั้นใช้ในการเปิดกล่องที่ซ่อนหัวใจของเดวี่โจนกุญแจนั่นมันซ่อนอยู่ในที่ลึกลับมากๆวิวก็พยายามถามลุงสาหร่ายว่ามันอยู่ที่ไหนกันแต่ลุงสาหร่ายก็ไม่ยอมบอกฉากต่อมาตัดมาที่ฝั่งของแจ็คหลังจากออกมาจากร้านเหล้าอลิซาเบธก็ได้พานอริงตันเข้ามาหาแจ็คอลิซาเบธอยากรู้ว่าวิวอยู่ที่ไหนแจ็คก็บอกว่าตอนนี้วิวอยู่บนเรือของเดวี่โจนเขาบังเอิญดวงซวยไปอยู่ที่นั่นวิธีช่วยวิวคือเราต้องหาหีบที่ใส่หัวใจของเดวี่โจนหากเราได้กล่องใบนั้นมาเราก็จะสามารถสั่งเดวี่โจนได้อลิซาเบธพอได้ฟังก็ยินดีจะร่วมมือด้วยแต่เราจะไปหากล่องใบนั้นเจอได้ยังไงแจ็คพอโดนถามก็หยิบเข็มทิศออกมาแท้จริงแล้วเข็มทิศนี้ไม่ได้พังแต่มันจะล็อกไปยังตำแหน่งที่คนถือต้องการจะไปมากที่สุดในชีวิตตอนนี้เจ้าต้องคิดว่าตัวเองอยากจะไปหากล่องใบนั้นคิดว่าตัวเองอยากได้มันจริงๆพูดจบแจ็คก็วางเข็มทิศลงบนมือของอลิซาเบธไม่นานจากเข็มทิศที่มันหมุนไปมัวๆจู่ๆมันก็ล็อกไปยังทิศทางเดียวไม่หมุนไปทางไหนกลายเป็นว่าแท้จริงแล้วเข็มทิศอันนี้มันเทพสุดๆไปเลยฉากต่อมาตัดมาที่ฝั่งของวิลหลังจากที่ต้องทนทำงานมาอย่างหนักวิลก็ได้เห็นพวกลูกเรือเล่นพนันอายุขัยที่ต้องทำงานกับเดวี่โจนวิลพอรู้ว่ามันคือเกมอะไรเขาก็เลยท้าพนันกับเดวี่โจนบูสแต่พอเห็นก็พยายามห้ามลูกตัวเองแต่วิลก็ไม่ยอมฟังเดวี่โจนเองก็ยินดีจะเล่นด้วยโดยสิ่งที่เดวี่โจนต้องการคือวิลต้องขายวิญญาณให้เขาเป็นเวลา100 ปีส่วนวิลก็ขอสิ่งตอบแทนคือกุญแจในรูปวาดผืนนี้เดวี่โจนพอเห็นก็ตกใจไม่น้อยที่วิลมีรูปอันนี้อยู่ด้วยแต่เดวี่โจนก็ไม่ได้คิดอะไรมากเขายินดีจะเล่นเกมเดวี่โจนหยิบกุญแจออกมาให้วิวดูจากนั้นทั้งสองคนก็เริ่มทอยเต๋าทว่าไม่ใช่แค่วิวกับเดวี่โจนที่เล่นบูสแตบเองก็ลงมาเล่นอีกคนบูสแตบขอเล่นเดิมพันเดียวกับวิวเดวี่โจนเองก็ไม่ขาดพอเต่าทอยไปแล้วทั้งสามก็ต่างฝ่ายก็ต่างคาดเดาว่าแต้มลูกเต๋าทั้งหมดคืออะไรแน่นอนว่านี่ไม่ใช่แค่การทอยเท่านั้นแต่มันเป็นการคาดเดาล้วนๆว่าใครจะดวงดีที่สุดแต่เหมือนบูสแตบก็ต้องการจะล้มกระดานเขาไม่อยากให้ลูกตัวเองต้องมาเป็นทาสบูสแตบก็เลยเล่นโกหกว่าแต้มตัวเองสูงสุดทว่าเดวี่โจนก็ไม่เชื่อเขาจึงท้าให้บูสแตบเปิดเต๋าออกมาผลปรากฏว่าบูสแตบโกหกจริงๆด้วยทำให้เกมครั้งนี้บูสแตบเป็นคนแพ้ บทลงโทษก็คือบูสแตปจะต้องอยู่บนเรือนี้ไปตลอดชาติส่วนวิวจะโดนไล่ลงจากเรือทันทีที่ถึงท่าเรือต่อไปหลังจากจบเกมการเล่นบูสแตปกับวิวก็เริ่มแผนการขโมยกุญแจโดยบูสแตปจะเป็นคนขึ้นไปคุมพังงาเรือส่วนวิวจะแอบเข้าไปในห้องกัปตันเพื่อหยิบกุญแจออกมาจากหนวดของเดวี่โจนหลังจากได้กุญแจมาแล้ววิวก็ออกมาสั่งลากับพ่อบูสแตปเองที่รู้ว่าจะไม่ได้เจอกับลูกอีกเขาก็เลยมอบมีดลักที่ตนเก็บเอาไว้ให้กับวิววิวผู้เป็นลูกก็เลยขอสัญญาว่าเขาจะกลับมาแน่กลับมาฆ่าเดวี่โจนเพื่อปลดปล่อยให้พ่อเป็นอิสระพูดจบวิวก็ใช้เรือเล็กพายหนีออกไปจากเรือเช้าวันต่อมาอลิซาเบธก็ได้นำเอกสารที่ได้มาจากลอร์ดคัตเตอร์ให้กับแจ็คอลิซาเบธอยากให้แจ็คช่วยวิวกลับมาให้ได้นอริงตันพอเห็นก็เลยแอบเดินเข้ามาบอกอลิซาเบธว่าเธอคิดดีๆก่อนจะไว้ใจแจ็คลองคิดสิว่าวิวขึ้นมาอยู่บนเรือเดวี่โจนได้ยังไงไม่ใช่ว่าแจ็คส่งเขาไปตายงั้นหรอขณะเดียวกันที่ฝั่งของวิวปรากฏว่าเขาก็ดันโชคดีมาเจอเรือขนส่งที่อลิซาเบธขึ้นไปก่อนหน้าทำให้วิวได้เห็นเสื้อของอลิซาเบธแสดงว่าตอนนี้อลิซาเบธได้หนีออกมาจากคุกได้สำเร็จแล้วทว่ายังไม่ทันได้คุยกันจบจู่ๆก็มีลูกเรือวิ่งเข้ามาบอกว่ามีเรือโจรสลัดเข้ามาไกลพอวิวขึ้นไปดูปรากฏว่าเรือลำนั้นคือเรือไฟอิงดัสแมนของเดวี่โจนส่วนเดวี่โจนก็ได้ทำการปล่อยตัวเดอะคาเคนออกมาโดยการตอกเสาหลักสร้างแรงกระเพื่อมสู่พื้นมหาสมุทรไม่นานนักเรือที่วิวขึ้นก็แล่นไปติดอะไรสักอย่างทีแรกก็คิดว่าเป็นปะการังแต่ไม่นานหนวดของคาเคนมากมายก็โผล่ขึ้นมามันฆ่าชีวิตลูกเรือราวกับนรกกำลังสูบกินวิวที่พยายามหาทางหนีก็ขึ้นไปบนเสากระโดงทว่าต่อให้จะหนีไปไกลแค่ไหนพลังของคราเคนมันก็ช่างมหาศาลยิ่งนักหนวดของมันฟาดใส่ตัวเรือจนเละไม่มีชิ้นดีวิวที่ต้องกระโดดหนีตายก็เลยต้องรีบดำลงไปในน้ำก่อนที่เดวี่โจนจะมาถึงพอเดวี่โจนมาถึงพวกมันก็หาศพของวิวไม่เจอส่วนลูกเรือคนอื่นๆนั้นก็ถูกฆ่าทิ้งอย่างโหดเหี้ยมด้านวิวที่ยังไม่ตายเขาก็ไม่ได้หายไปไหนแต่วิวแค่แอบอยู่ข้างเรือที่เป็นปากฉลามเดวี่โจนที่รู้แล้วว่ากล่องสมบัติของตัวเองนั้นไม่ปลอดภัยอีกต่อไปเดวี่โจนก็เลยสั่งให้ต้นหนเปลี่ยนเป้าหมายไปที่เกาะซาราครุยเซเราต้องรีบไปที่นั่นเพื่อเอากล่องสมบัติกลับมาก่อนที่แจ็คสเปโร่จะได้มันไปมาดูที่ฝั่งของแจ็คกันบ้างปรากฏว่าแจ็คกับอลิซาเบธก็ได้เล่นหยอกล้อกันอลิซาเบธเองถึงแม้ว่าจะเกลียดแจ็คแต่เธอก็รู้สึกได้ว่าแจ็คไม่ใช่คนเลวส่วนแจ็คที่ชื่นชอบสาวงามอยู่แล้วก็ดูจะถูกใจเธอไม่น้อยไม่นานนักเมื่อแบ็คเผลอเล่นไปถึงสลาคุยเซแจ็คก็ใช้เรือพายลำเล็กพายเข้าไปในเกาะแจ็คที่กลัวเดวี่โจนจะมาก็ไม่ลืมยกโถแก้วใส่ดินไปด้วยภายในเกาะนี้มันก็เป็นเพียงแค่เกาะทรายเล็กๆไม่มีต้นไม้ใหญ่เลยสักต้นอลิซาเบธเองที่ถือเข็มทิศเธอก็เดินไปเจอกับตำแหน่งที่เข็มทิศหมุนวนไปวนมาแจ็คพอเห็นก็บอกว่าเธอนั่งทับมันอยู่นั่นไงล่ะเราต้องขุดทรายขึ้นมา กล่องต้องอยู่ใต้นี้แน่ๆวินาทีเดียวกันที่อีกด้านของเกาะเรือไพอิงดัตแมนก็ได้มาถึงแล้วเดวี่โจนสั่งให้เรือลดระดับไปอยู่ในน้ำคนที่จะขึ้นไปบนเกาะมีแค่ลูกน้องเพราะเดวี่โจนไม่สามารถเหยียบแผ่นดินได้ขณะเดียวกันที่ฝั่งของแจ็คหลังจากขุดเอากล่องขึ้นมาได้ทั้ง3คนก็ลองฟังเสียงดูปรากฏว่าในกล่องนี้ก็มีหัวใจเต้นอยู่จริงๆด้วยทันใดนั้นเองวิวก็เดินเข้ามาร่วมวงด้วยอลิซาเบธพอเห็นคนรักของตนเธอก็ดีใจมากๆส่วนวิวเองก็หันไปด่าแจ็คที่เขาทิ้งให้ตนตายบนเรือของเดวี่โจนแต่ก็ยังมีข้อดีที่วิวได้เจอกับพ่อสิ่งที่วิวต้องการต่อจากนี้ก็คือทำลายหัวใจนี้ซะเพื่อปลดปล่อยคนที่โดนคำสาปแต่แจ็คสเปโร่ที่ไม่ต้องการก็ขอปฏิเสธเพราะถ้าเดวี่โจนตายใครจะสั่งให้คราเคนหยุดไล่ตามข้าด้วยเหตุนี้เองทั้ง3คนก็เลยชักดาบใส่กันเพื่อแย่งกุญแจที่อยู่ในมือของวิลส่วนอลิซาเบธก็พยายามห้ามแต่ก็ไม่มีใครสนใจระหว่างที่ทุกคนไม่ทันระวังตัวเจ้าพินเทลกับราเกตตี้ก็แอบขโมยกล่องสมบัติวิ่งหนีไปที่แผ่นดินใหญ่อลิซาเบธพอเห็นก็เลยหันไปวิ่งไล่2คนนั้นด้านแจ็คกับนอริงตันและวิลทั้ง3คนก็วิ่งไล่ฟันกันจนขึ้นไปอยู่บนโบสถ์หลังเก่าที่อยู่บนเกาะกุญแจของเดวี่โจนผลัดเปลี่ยนกันไปมาพวกเขาสู้กันเวอร์มากขนาดขึ้นไปยืนอยู่บนกังหันน้ำก็ยังไม่ตกวินาทีเดียวกันที่ชายฝั่งตอนนี้ลูกสมุนของเดวี่โจนก็ได้ขึ้นมาบนบกแล้วพวกมันตามเข้าไปในป่าเพื่อไล่ล่ากุญแจและกล่องสมบัติด้านอลิซาเบธเองก็เข้าไปหยุดพินเทลกับราเกตี้แต่เธอก็ดันไม่มีดาบทว่านี่ก็ไม่ใช่เวลาจะมาสู้กันเองเพราะตอนนี้กองทัพปีศาจมันได้แห่มาถึงแล้วอลิซาเบธกับโจรสลัดอีก2คนก็เลยช่วยกันสู้กับภูตน้ำเหล่านั้นส่วนแจ็คสเปโร่ที่อยู่ในป่ามะพร้าวเขาก็พยายามจะหยิบเอากุญแจมาให้ได้พอได้กุญแจมาแล้วแจ็คก็หันไปเห็นภูตน้ำตัวหนึ่งที่กำลังวิ่งหนีไปพร้อมกับกล่องแจ็คก็เลยปาลูกมะพร้าวใส่มันจนเขาแย่งกล่องมาได้พอแจ็คไขกุญแจเขาก็ได้พบกับหัวใจของเดวี่โจนแจ็คก็เลยหยิบหัวใจออกมาแล้วปิดกล่องคืนเอาไว้เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นด้านวิวกับนอริงตันตอนนี้ก็กำลังกลิ้งไปกับกังหันพวกเขาไม่สามารถควบคุมอะไรได้เลยสักอย่างกลับมาที่แจ็คหลังจากได้หัวใจมาแล้วเขาก็วิ่งไปที่เรือพายแล้วนำหัวใจไปซ่อนไว้ในโถใส่ดินพวกอลิซาเบธเองก็วิ่งหนีพวกปีศาจน้ำจนมาหยุดอยู่ที่ชายหาดระหว่างกำลังชุลมุนกังหันที่วิวกับนอริงตันกลิ้งมาก็ดันกลิ้งมาทับพวกปีศาจทว่าไอ้พวกนี้ไม่ว่าจะโดนฟันโดนทุบเท่าไหร่พวกมันก็ยังไม่ตายสักทีขณะเดียวกันด้านนอริงตันเขาก็ดันไปเห็นว่าในโหลใส่ดินของแจ็คมันมีหัวใจซ่อนเอาไว้นอริงตันก็เลยแอบหยิบหัวใจออกมาจากนั้นนอริงตันก็ถือกล่องวิ่งล่อพวกปีศาจเข้าไปในป่าเปิดช่องว่างให้อลิซาเบธกับแจ็คพาคนที่เหลือกลับไปขึ้นเรือแบ็คเพอร์ด้านนอริงตันที่วิ่งขึ้นไปในป่าเขาก็ยอมยกกล่องให้พวกมันส่วนตัวเขานั้นก็วิ่งไปพร้อมกับหัวใจของจริงกลับมาที่บนเรือแบ็คเพอร์ขณะนี้เดวี่โจนก็ได้พาเรือไฟอิงดัตแมนขึ้นมาจากใต้ทะเลแจ็คพอเห็นก็พยายามชูโถแก้วเพื่อบอกว่าในนี้มีหัวใจ แต่เดวี่โจนก็ไม่สนเขาปิดฉากยิงปืนใหญ่ใส่แบ็คเพอร์อย่างไม่หยุดหย่อนด้านแจ็คพอโดนยิงก็ได้แต่หันหัวเรือหนีออกไปให้ไวที่สุดทว่าแจ็คก็ไม่ได้รู้สึกกลัวเลยสักนิดเพราะในมือของเขามีหัวใจของเดวี่โจนแต่พอแจ็คทำโหลแก้วตกลงมาแตกปรากฏว่าหัวใจมันก็ได้หายไปแล้วด้านเดวี่โจนขณะนี้ก็ได้สั่งให้คลาเคนเข้ามาโจมตีวิลพอรู้ว่าเดอะคราเคนกำลังจะมาเขาก็สั่งให้ทุกคนรีบไปประจำการที่ปืนใหญ่รอคำสั่งของวิลก่อนแล้วค่อยยิงไม่นานนักหนวดของคราเคนมันก็ได้โผล่ขึ้นมาโอบลัดเรือจากทุกสารทิศพอได้จังหวะที่ต้องการวิลก็สั่งให้ปืนทุกกระบอกยิงกระหน่ำใส่หนวดทุกเส้นซึ่งนั่นก็ได้ผลหนวดหมึกมากมายกลายเป็นหมึกย่างไปทันทีทว่านี่ก็ยังไม่จบวิลรู้ดีว่าเดี๋ยวมันต้องมาอีกแน่ๆวิลก็เลยสั่งให้คนนำดินปืนและถังเหล้าไปใส่ในตาข่ายเพื่อใช้ทำเป็นระเบิดขนาดยักษ์ระหว่างที่ทุกคนกำลังเร่งทำตามแผนการของวิลอลิซาเบธก็หันไปเห็นว่าแจ็คกำลังพายเรือหนีไปคนเดียวอลิซาเบธรู้สึกโกรธแค้นแจ็คมากที่กล้าทิ้งเรือลำนี้เพื่อเอาตัวรอดทว่านี่ก็ไม่ใช่เวลาจะมาสนใจอย่างอื่นเพราะคราเคนกลับมาแล้วครั้งนี้ตัวเรือเสียหายเยอะมากจากอารมณ์ของคราเคนที่โกรธจนถึงขีดสุดส่วนวิวที่อยู่บนตะข่ายระเบิดเขาก็พยายามเอาขาของตัวเองออกมาหนวดหมึกตอนนี้ก็คอยฟาดฟันไปทั่วความสมดุลของเรือค่อยๆหายไปทีละน้อยอลิซาเบธที่ถือปืนอยู่ก็เลยต้องตัดสินใจแล้วที่จะลั่นไกเพราะยิ่งยื้อเวลามากกว่านี้เรือคงไม่เหลือซากแต่ยังไม่ทันได้ยิงก็ดันมีหนวดหมึกจับขาของเธอดึงเข้าไปในห้องพออลิซาเบธจะวิ่งมาหยิบปืนปรากฏว่าแจ็คสเปโร่ก็ปรากฏตัวออกมาแจ็คกลับมาช่วยทุกคนโดยรับหน้าที่เป็นคนลั่นไกยิงใส่ถังระเบิดเสี้ยววินาทีที่ระเบิดทำงานหนวดหมึกคราเคนก็ถูกเผาไปจนแทบไม่เหลือซากคราเคนที่บาดเจ็บก็เลยหดตัวลงไปใต้ทะเลทว่านี้ก็ไม่ใช่เวลาจะมาดีใจเราทุกคนที่นี่ต้องรีบใช้เรือเล็กหนีออกไปจากแบ็คเพอร์เดอะคราเคนมันต้องกลับมาอีกแน่แจ็คพอรู้ว่าต้องเสียแบ็คเพอร์ที่ตนรักก็พยายามจะทำใจที่ต้องทิ้งมันอลิซาเบธพอเห็นแจ็คเธอก็เลยดีใจมากที่แจ็คกลับมาช่วยอลิซาเบธก็เลยให้รางวัลแจ็คด้วยจูบอันแสนมีค่าแจ็คที่ไม่ทันระวังตัวก็เลยโดนอลิซาเบธตลบหลังโดยการใส่กุญแจล็อกแขนของแจ็คไว้กับเสาเรือด้านวิวที่แอบเห็นก็รู้สึกแปลกใจที่อลิซาเบธทำแบบนั้นพออลิซาเบธโดดลงมาบนเรือเล็กอลิซาเบธก็บอกทุกคนว่ากัปตันแจ็คจะอยู่รอพวกมันไว้ส่วนพวกเราต้องรีบหนีไปให้ไกลไม่นานนักเดอะคราเคนก็ได้ปรากฏตัวออกมาแจ็คที่ตอนนี้โดนกุญแจล็อกมืออยู่เขาก็พยายามใช้น้ำมันตะเกียงเพื่อดึงมือของตัวเองออกมาสู้กับมันครั้งนี้แจ็คไม่คิดจะหนีอย่างคนขี้ขลาดเขาหยิบดาบพุ่งกระโจนใส่ปากของมันอย่างไม่กลัวตายและนี่เองก็คือวาระสุดท้ายของกัปตันนามว่าแจ็คสเปโร่ขณะเดียวกันที่ฝั่งของเดวี่โจนหลังจากเห็นแบ็คเพอร์จมหายไปต่อหน้าเดวี่โจนก็เลยเปิดดูในกล่องสมบัติที่ตนได้มาปรากฏว่าภายในกล่องนั้นก็มีแต่ความว่างเปล่าเท่ากับว่าเดวี่โจนต้องไปตามหาหัวใจของตนให้เจอด้วยตัวเองฉากต่อมาตัดมาที่บริษัทอินเดียของลอร์ดคัตเตอร์ไอ้เจ้าเจมส์นอริงตันก็ได้นำหัวใจมาส่งให้กับคัตเตอร์เพื่อแลกกับตำแหน่งและชื่อเสียงของเขาที่สูญเสียไป มาดูที่ฝั่งของอลิซาเบธกับคนที่เหลือรอด พวกเธอก็ได้พากันเข้ามาพักในเกาะของเทียดามา เทียดามาพอเห็นว่าทุกคนกำลังเศร้าใจ เธอก็เลยบอกว่ามันยังมีหนทางที่จะสามารถช่วยแจ็คได้อยู่ พวกวิวพอได้ยินก็ดีใจ ด้านเทียดามาก็บอกว่าการจะไปขุมนรกเพื่อช่วยแจ็คนั้น มันต้องมีตัวช่วยที่เก่งมากๆ และตัวช่วยที่ว่านั้นก็คือชายคนนี้ พูดจบจู่ๆกัปตันบาโบซาที่คิดว่าเขาตายไปแล้วในภาคแรกก็ได้เดินออกมา เขาเดินเข้ามาพร้อมกับกินแอปเปิลที่ตนรักอย่างอร่อย แล้วเรื่องราวของสงครามปีศาจโจรสลัดสยองโลกก็ได้จบลงเพียงเท่านี้